Ida niku pante idang sapari warang kacina dusang sang kasa kacina tarara akale idi na kacina taro watsang piku yena akang kamana sasang pisante อานามันจารุสมาานจารุกนโอกภชนังยาวดัตถาจีวรังโยนจตถาจีวรูปาโดเสวาธานาสังคสปิขณะสปิตาเสวะปูขณะสปิอัตฐังโหติกะทินังอิดานิกะสิมังกะทินังตูสังดัสสมมากทินังอัาฐิตุงโยชินนาจีวโรวาลุปปัตจีวโรวา โยวาปนาอุสหิสติอเฉวะจิวรากัมมังนิทวาเปตวาสัพพวิทานังอปะริหะเปตวากถินังอถาภิตุงสัมมทุสำหรับปีนี้มีผู้ร่วมถว,วายปัจฉินนอกจากคณะของท่านประธานแล้วทางคณะของท่านอาจารย์ดรประทุมนี่คร ไมมีเฉ้าภาพที่แจ้งความประสมเอาเข้าถว,วายรวมทั้งสิ้น19ท่านครับาการัดินสามัคคีจริงๆรเดี๋ยวพระไตเก็บไว้ก่อนนะครับพระไตขอหลังจากที่พระอัปลกเรียบร้อยแล้วพระไตสีนะครับเดี๋ยจะเอาเฉพาะสีขาวก่อนครับโวนงาน,นั่นก่อนครับนั้นจะเป็นบริวาร วัดนะแล้วจะได้แจ้งยอดในช่วงนั้นก็ท่านเจ้าวาดก็ให้โอวาดสฉลองศรัทธาญาติโยมสักเล็กน้อยนะในช่วงรอรอรอญาติโยมที่รวมรวมจุปัจจัยทยาทานในเวลาเหมาะสมแล้วเราก็จะได้ฟังเอาตัว Kasina ratthakatthu ratu

หแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพระเจ้าได้ทำแล้วเยปิญาพุณาวันตาจาคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมายหังมาตาปิตาทโยมีมาดาและบิดาของข้าพระเจ้าเป็นตน้นติธาเมจาบิยติธาวาง เจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอันเยมาชะตาเวริโนสาตาติทันติโลกาสมิงแกสัตว์ทั้งหลาย